Now you
Pull away so you're not pulling it into you.
face down again, face up again. ไอ้
Face up.
อันนี้ดึงวิญญาณออกจากร่าง
You're gonna take your soul out of your body.
ขยับไปลงไม่ได้ไม่ได้ อันนี้จะเป็นท่าแบบสมมติจะเป็นท่าสอนสุดท้ายละ แต่มันอันนี้เหมือนสุดท้ายแต่เดิมมันจะมีค่าเข้าแค่ข้อสองแถมกรรมนะเราซ้อมมันนี่ก่อนนะอันนี้จะเป็นท่าแบบว่าบางทีเขาจะเอาสมมติจะมาจะเอาสอนเป็นสุดท้ายแล้วก็จะเวลาเราทำเนี่ยเขาจะเอามาเป็นท่าแรก อธิบายหน่อย
So usually, this is you're gonna teach the last lesson, but usually when used for real, gonna be the first one that do it.
Mm.
บางทีเราต้องไปทำท่าจัดคอจัดอกจัดเอวอย่างที่เป็นก่อนแล้วมาค่อยมาดึงอันนี้แต่ถ้าเราดึงเขาจัดคออกเอวเป็นปุ๊บเนี่ยเขาเอามาดึงเอาเนี่ยเอาท่าจากสุดท้ายเนี่ยมาเป็นท่าแรกเพราะว่าบางทีเขาดึงไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเขาจะเก่งเขาจะคัดจะอย่างปุ๊บเขาต้องใช้ท่าที่เขาเรียนมา เนี่ยตึงหมดเลยมาว่าคออกเอวอย่างนั้นเนี่ยเขาเค้นตั้งแต่ต้องพยายามแก้ถ้ามันแก้ปุ๊บมันจะมาสบายเนี่ย บอกเลย แต่นะ
Yeah. So we're gonna use this one first and then follow with all the rest that you learn.
Mm.
You see they
Make it true.
make it through.
ใช่มันต้องแก้เป็น ถ้ามาอันบ้านเรา
If we cannot make it through, they kind of stuck and you kind of feel bad. If it's true, you feel good.
Mm.
ใช่แล้วก็ไอ้ดึงคอเนี่ยเมื่อก่อนนะแต่ว่าจะดึงแบบใจแบบไม่ดึงแต่บางทีมันจะมาเจ็บตัดโหนกแก้ม มันโหนกแก้ม
บางคนไปฉีดฟิลเลอร์
So
ใช่ใช่
ดึง
original he do that move, but later people complain that they hurt.
ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นท่า
Right here.
ท่า เอาล็อกไปกลางหน่อย
So now he changed to this move.
แล้วก็มือจับนี่เลยว่าที่หูนี่เลยบอก
Mm.
ที่หูเลยบอกที่หูที่คอกลางแล้วก็เอาขึ้นไปนั่งเลยครับขึ้นไปนั่งเลย ขึ้นไปนั่งเลยนั่ง
นั่งทับ
นั่งถึงข้างกลางหนึ่ง โอเคนี่แหละ เขย่าเขย่าบ้าน
Mm.
ชูที่อุ๊บ ดึงขึ้นมาซื่อๆเลย ดึงป๊บเนี่ยมันบางทีกระดูกที่มันก้นรุบดึงแหงสุดมันถึงกระดูกก้นกบเอวเลยอีก โอเคลุกได้แล้ว โอเคแล้วก็เอามาจับคอ นะนี่แหละ มันต้องออกแหงกันเลยเพราะว่ากี้เนี่ยเขาดึงบูโดเนี่ยเขาแบบว่ามันคลายไปหมดเลยบอก
เอาปูตางไว้ละ
นะ มันต้องออกแหงแค่เบาๆก็ไปแล้วเนาะ เราก็จะใช้สามท่านี้มาอึ๊บ
So after you, if you start with that move first and then give them more relaxed now,
นะ อันดาวเดี๋ยวที่ ดาวเลย
the rest of the move will become more
ดาวเดี๋ยว
Slow down.
easy.
ดาวโอเคมันติดโนก
Yeah.
เดี๋ยว โอเค นอนตะแคงมาทางนี้ นอนตะแคงมานี่ไปเลย
Lay the side, side way, please.
บางครั้งเนี่ยดึงคอปุ๊บเนี่ยบางคนจะมีจุกตัดเอวจุกตัดอก
มันไปเกี่ยว
จุกตั้งคอบางทีมันตันผ่อนคลายแล้วเขาจุกเลยมันจะมีอาการนี้เขาก็ต้องรีบมาจัดสามท่านี่ นี่แหละ อ่ะข้าง มุบ อันนี้ชื่อมันชื่ออย่างตี้อะ
Ricky.
ลิกกี้อ๋อลิกกี้ มันใช่ไนกี้นะ Finish นอนตะแคงลุกขึ้นแห่งกำ โอเค เยอะ again walk walk again แบบว่าสบายโล่งเบากว่าตะกี้ก่อนนะ feel
How you feel?
feel
How you feel?
Even better than the first time earlier?
Yeah.
Is more flow or
แบบที่เวียนหัวหายยังเกี้ย
When is it dizzy go away? Or still good?
เนี่ยบางทีอาตมาตอนหลังเนี่ยอาตมาเอาอังกฤษกับอเมริกามารวมกันเป็นนวดถนอม therapy เลย
<laughs>
มาเอาไคโลมาไตโลมาเอาอย่างนั้นเป็นถนอม therapy แล้ว เนี่ยเอาสองอันนี้มาบอกกันเนี่ยอุ้ยพอละ
Yeah. He said that's it, that's all you gotta do. And done. Yeah.
บางทีเขาเฮียนนักนะแต่ไม่ได้ใจเขาใจแค่สองสามท่าก็พอบางทีเขาก็ใจท่าอะไรเงี้ยผีเสื้อตัว
Uh-huh.
ตุรกีตัวอย่างก็เสริมไปได้
Yeah. So you see, like if they feel good already even, and if